เดี๋ยวขอน้ำหน่อย
อืมอร่อย
สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่หอยแมงภู่ผัดพริกแกงหน่อเหรียง หอยแมงภู่ที่ปอกเปลือกแล้วทำมาขายมีสองอย่างมีอย่างจืดกับอย่างเค็มก็เลยซื้ออย่างจืดมาถุงเก้าสิบบาทหน่อเหรียงนี่ขีดสามสิบบาทผมซื้อมาสองขีดหกสิบ เตรียมของเสร็จแล้วก็ไปทำหอยแมงภู่ผัดพริกแกงหน่อเหรียง ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนก็เอาหัวเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอม เหลืองส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่กะปิ นี่ใส่ให้หมด ผัดจนกะปิละลายแล้วก็ใส่เครื่องแกง ผัดจนเครื่องแกงหอมแล้วก็ใส่น้ำเปล่า ผัดให้เครื่องแกงนี้แตกน้ำมันออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ปรุงใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลใครกินผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับผัดให้เข้ากัน ชิม อร่อยแล้วก็ใส่หอยแมงภู่ หน่อเหรียงก็ใส่ตามไปได้เลยนะครับ แล้วก็ผัดให้ทั่วผัดให้เข้ากัน ผัดได้ที่แล้วก่อนยกลงก็ใส่ตะไคร้หั่นพริกชี้ฟ้าแดงหั่นพริกไทยอ่อนหั่นแล้วก็น้ำกะทิสดหรือว่าใครจะใส่นมสดก็ได้นะครับแล้วก็ผัดให้ทั่วอีกครั้งหนึ่งน่ากินไหมครับพี่น้องนี่ ไหมครับ แล้วหน่อเหรียงสียังเขียวอย่างนี้พี่น้องกรอบน่ากินมากเลยกรอบน่ากินมากเลยยกไปรับประทานได้เลย ต้องไม่ลืมโรยใบมะกรูดหั่นฝอยหอมๆด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี ราดข้าวน้ำหน่อยนี่ คลุกให้ทั่วตามสไตล์โชเล่ คำนี้หน่อเหรียงล้วนๆเลย <laughs> หน่อเหรียงเนี่ยบางคนคิดว่าเขาเอาลูกสตอมาเพาะจริงๆไม่ใช่นะพี่น้อง ลูกสตอก็มาจากต้นสตอหน่อเหรียงก็มาจากต้นเหรียงนะครับคนละอย่างกันแต่ว่าเป็นพืชสกุลเดียวกันครับ คำนี้ก็หอยแมงภู่ล้วนๆ อืมอร่อยโปรดจังจริงนะเนี่ย